สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คุยก่อนเกมครับ คุยก่อนเกมของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นคุยก่อนเกมคาราบาวคัพนะครับผมคาราบาวคัพในวันนี้นะก็มีทีมในพรีเมียร์ลีกแข่งกันหลายทีมมาก แต่ว่ามันไม่มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่ตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมมันเป็นก็ตอนนี้มันรอบสี่แล้วนะของคาราบาวคัพนะครับ ก็ทีมใหญ่ๆที่เตะกันในวันนี้ก็จะมีอาร์เซนอลนะครับจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลนะครับจะบุกไปเยือนบอร์นมัธเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับแล้วก็จะมีคู่บิ๊กแมตช์เวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมจะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาคุยก่อนเกมคู่ใหญ่ๆกันนะครับคู่แรกเราไปที่คู่ เวสต์แฮมนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ เกมนี้เป็น ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับโดยที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะเวสต์แฮมเนี่ยไม่มีรายงานผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีสามคนนะจูเลียนทิมเบอร์ที่บาดเจ็บเมื่อต้นฤดูกาลนะเจ็บหัวเข่าโทมัสปาเตนะครับกาเบรียลเจซุสนะครับสามคนนี้ บาดเจ็บนะของอาร์เซนอลส่วนที่เหลือพร้อมลงหมดเลยนะครับของเวสต์แฮมเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับออกบอนน่านะอ่ามาฟโรปานอสนะครับ ทิโลเคเลอร์เอเมอร์สันโทมัสซูเซกเจมส์วอร์ดเพานะครับพร้อมวันนี้ แม็กเวลคอนเน่นะครับพาโบฟอร์นาวซาอิดเบลลามาแดนนี่อิงนะครับตัวหลักๆเนี่ย พร้อมลงสนามหมดเลยนะครับผมคิดว่าเวสต์แฮมน่าจะมาในชุดใหญ่นะ คือ เวสต์แฮมของเดวิดมอยเนี่ยกับคาราบาวคัพก็หวังนะหวังหวังได้นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยผมว่าอาจจะมี rotation บางตำแหน่งนะผู้รักษาประตูครับเราต้องรอดูว่าวันนี้ จะเป็นคิวของอารอนเลมเดลหรือเปล่านะที่ตอนนี้ตกเป็นตัวสำรองให้กับดาวิดลายาแล้วนะก็ต้องมารอดูว่าแรมเดลเนี่ย จะพร้อมหรือเปล่าแล้วก็อาร์เตต้าเนี่ยจะเลือกใช้แรมเดลหรือเปล่าในเกมนี้นะครับอาจจะมีโอกาสก็เป็นได้นะส่วนเซนเตอร์แบ็กสองคนในวันนี้นะครับก็ เอ่ออาจจะมีพักหนึ่งคนนะครับระหว่างวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสนะผมคิดว่าอาร์เตต้าก็คงแบบ rotation เอาชุดใหญ่ผสมกับชุดสำรองนะครับผมก็ถ้าจะมีการ rotation ก็อาจจะเป็นโอกาสของ คิว วี อาร์ ก็ได้นะครับส่วนในตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ย เอ่อของอาร์เซนอล เบนไวท์พร้อมโทมิยาสุก็พร้อมนะครับต้องรอดูว่า จะมายังไงนะ ส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับผมก็ จอร์จินโญ่ คายฮาแวร์ต ฟาบิโอ วีเอล่า มาร์ติน โอเดการ์ดพร้อมหมดเลย แต่ผมคิดว่า โอเดการ์ดอาจจะได้พักในเกมนี้นะ เพื่อที่จะไปทำศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็อาจจะได้พักก็ได้นะสำหรับมาร์ติน โอเดการ์ดก็อาจจะมีจอร์จินโญ่หนึ่งคนนะยืนพื้นแล้วก็อาจจะเป็นฟาบิโอ วีเอล่า คายฮาแวร์ตลงมา สลับกันนะครับผม ส่วนในแนวรุกสามคนเนี่ยกองหน้ามันเหลือเอ็ดดี้เอเคนเทียนะครับเอ็ดดี้เอเคนเทียเนี่ย ก็อาจจะได้ลงเพราะว่าเจซุสเขาบาดเจ็บนะ ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะมีลิสเนลสันนะครับผมถ้าจะพักบุโกโยซาก้าก็อาจเป็นลิสเนลสันได้ ส่วนทางซ้ายก็ถ้าพักกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ใช่ไหมก็ยังมีเลนโดทอสซานะครับผมก็อาจจะเป็นหน้าตาทีมชุดนี้ลงก็ได้นะสำหรับอาร์เซนอลนะก็ต้องรอดูกันนะครับ เอ่อทั้งสองทีม ระหว่างอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ย ในฤดูกาลนี้ยังไม่ได้เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่า ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะเป็นทางฝั่ง อาร์เซนอลทำได้ดีกว่านะห้าเกมหลังสุดอาร์เซนอลยังไม่แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเลยนะครับผมเป็นการเสมอสองนัดแล้วก็อาร์เซนอลชนะสามนัดนะ ฟอร์มเนี่ยตอนนี้อาร์เซนอลก็ดีกว่านิดนึงนะหลังจากที่ หลังจากที่เวสต์แฮมเนี่ยเปิดฤดูกาลได้อย่าง อย่างยอดเยี่ยมอ่ะคือขึ้นมาทะยานแบบขึ้นมาอยู่ขึ้นช่วงบนของตารางสักพักหนึ่งก่อนที่จะตกลงไปนะแต่ตอนนี้ฟอร์มมันกลับไปที่อาร์เซนอลแล้วนะ ส่วนทางฝั่ง สถิติการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดของเวสต์แฮมก่อนเขายังบอกไปว่าเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มดีเมื่อต้นฤดูกาลแต่ว่าช่วงช่วงนี้เริ่ม drop ไปเยอะพอสมควรนะครับผมก็ ตอนนี้เวสต์แฮมลงเล่นห้าเกมหลังสุดแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะแค่เกมเดียวก็คือชนะไฟบวกนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับยูฟ่ายูโรปาลีกส่วนอีกสี่เกมเนี่ยแพ้สามเสมอหนึ่งนะครับเป็นการแพ้สามเกมรวดนะ ก็แพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ แพ้โอลิมเปียกอส สองหนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับผมอาร์เซนอลฟอร์มดีนะครับห้าเกมหลังสุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวคือเกมที่แพ้ลองนะครับสองประตูต่อหนึ่งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนอกนั้นชนะรวดเลยนะครับชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้าศูนย์ ชนะเซบีย่านะครับบุกไปชนะด้วยนะสองประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอเชลซีสองประตูต่อสองนะครับก็บุกไปเยือนเชลซีเสมอสองประตูต่อสองแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้นะ แล้ว จุดเสียจุดเดียวที่อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะเพียงพล้ำในเกมนี้ก็คือการ rotation นะผมคิดไว้ว่าอย่างนี้นะ ก็แล้วมันเล่นใน เล่นในบ้านเวสต์แฮมด้วยเป็นดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับผมผมว่ามีโอกาสเลยนะที่อาร์เซนอลอาจจะเหนื่อยนะครับถ้าชนะก็อาจจะเฉือนๆนะผมว่าเอาสัก บุกไปชนะเวสต์แฮมสองประตูต่อหนึ่งแล้วกันอาร์เซนอลเฉือนสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม คู่ต่อมา คู่ต่อมานะครับ มันเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนะเราไปดูคู่นี้ก่อน ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับผมความพร้อมของผู้เล่นของทั้งสองทีมก่อนเลยนะ บอร์นมัธเนี่ยมีรายงานว่าบาดเจ็บถึงหกคนนะครับผมแล้วก็มีติดโทษแบนหนึ่งคนก็ลูอิสคุกนะครับติดโทษแบนคนที่เจ็บก็จะมีเอมิลิโนมาคอนเดสไทเลอร์อาดัมไลอันเฟเดริกนะครับเนโตแม็กอารอนแล้วก็มาร์กอสเซเนซี่นะครับผม ส่วนของลิเวอร์พูล ของลิเวอร์พูลเนี่ย มีรายงานว่าบาดเจ็บสี่คนนะเบนโดกนะครับเตียโกอัลคันตาร่าแอนดูโรเบอร์สันสเตฟานบาเซติกนะครับสี่คนนี้มีรายงานว่าบาดเจ็บส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่น่าจะได้ลงในวันนี้ก็คือลุยดีอาร์ตนะครับมีปัญหาส่วนตัวเนาะใคร ใครที่ไม่ทราบก็คือลุยดีอาร์ตเขา พ่อของเขาโดนลักพาตัวนะตอนนี้ก็ ยัง ไม่ทราบนะยังหาไม่เจอตอนนี้นะครับ ส่วนคนอื่นพร้อมหมดนะ ความพร้อมของบอร์นมัธเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าเป็น ชุดใหญ่เนี่ยมันก็อาจจะพอต่อกรกับชุดสำรองของลิเวอร์พูลได้แต่ตอนนี้คือ นักเตะเนี่ยบาดเจ็บเยอะพอสมควรนะถึงหกตำแหน่งนะก็ผมว่าก็คงจัดชุดใหญ่บอร์นมัธไม่น่าจะ rotation แน่นอนนะโดมินิกโซลังเก้อย่างเงี้ยนะน่าจะได้ลงนะครับฟิลิปบิลลิงนะครับโจรูทเวลนะครับอ่าอันเดอร์สันออตาร่านะครับผมลงหมดแน่นอนในวันนี้สำหรับบอร์นมัธนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าจะให้เดาเนี่ย สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยแผน สี่ สาม สาม ของลิเวอร์พูลเนี่ยผู้รักษาประตูอาจจะเราอาจจะได้เห็นนะอาจจะได้เห็นเคเลเฮอร์นะครับผมแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยถ้าจะ rotation เลยเนี่ย ก็จะเป็นโจเอลมาติปอาจจะได้ยืนคู่กับควอนซ่านะ เป็นไปได้เป็นไปได้ส่วนทางขวาเนี่ย ทางขวานี่มันอาโนจะได้ลงไหมถ้าอาโนไม่ลงเนี่ยคงต้องขยับโจโกเมสไปเล่นนะส่วนทางซ้ายเนี่ยก็คงเป็นซิมิการ์ดนะ ไม่งั้นก็ต้องใช้แบบดาวรุ่งไปเลยนะ กองกลาง กองกลางเนี่ย rotation ไปเลยผมคิดว่าน่าจะ rotation อ่ะสไตล์เจอเคนคล็อปเนี่ยคงไม่ส่งตัวจริงลงแล้ว เกมแบบนี้นะของคาราบาวครับเนี่ย เอ่อกองกลางก็จะน่าจะได้เห็นวาตารุเอนโดนะครับเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียสอย่างเงี้ยและแอนคาเวนเบิร์ดอาจจะได้แบบลงมา ซึมซับนะ เกมให้มากขึ้นนะสำหรับแลนกาเวนเบิร์กส่วนแนวรุกเนี่ยจะเป็นใครก็โหดเหมือนเดิมของลิเวอร์พูลบอกเลยนะแล้วตอนนี้ลุยดิอาร์ลงไม่ได้ด้วยนะครับผมก็คงจะเป็นชุด อาจจะเป็นชุด rotation แบบว่า rotation เหมือนไม่ rotation นะอาจจะพักซาร่าแล้วก็เอานูนเยสกักโปโจต้าลงหรือว่าอาจจะเป็นซาร่าลงก็ได้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือแนวรุกลิเวอร์พูลไม่ว่าจะหันไปทางใครเนี่ยคือโหดทั้งนั้นนะ ก็ จริงๆนะ สี่คนเนี้ยใครก็ได้ตอนเนี้ย นะ ฟอร์มการเล่นนะครับผมห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ย เอ่อลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลชนะสี่ครั้งแพ้หนึ่งครั้งนะครับ ก็ ปีสองพันยี่สิบสองนี่ลิเวอร์พูลเคยถล่มบอร์นมัธเก้าประตูต่อศูนย์มาแล้วนะครับผม แล้วก็ฤดูกาลนี้นะวันที่สิบเก้าสิงหาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะ ลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ฟอร์มดีกว่าเห็นได้ชัดเลยนะห้าเกมหลังสุดนะครับบอร์นมัธชนะสองแพ้สามนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเป็นการเสมอไบรตันสองประตูต่อสองนอกนั้นชนะรวดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ ชนะตูรูส ห้าหนึ่ง ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ แล้วก็ชนะยูนิออนเซนกิเลียนนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มันต่างกันนะ ผมว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ เป็นต่อบอร์นมัธพอสมควรนะ จะเสียเปรียบก็แค่ไปเยือนแค่นั้นนะเอาเป็นลิเวอร์พูลชนะแหละชนะอีกผมว่าแต่ว่าน่าจะไม่แบบขาดลอยสักเท่าไหร่อาจจะเฉือนๆนะอาจจะประมาณ สามประตูต่อสองแล้วกันนะลิเวอร์พูลชนะ สามสอง นะครับ <laughs> คู่ต่อมาเลย คู่ต่อมา ก็ยังเป็นคู่ที่เตะตอนตีสองสี่สิบห้าอีกเหมือนเดิมเชลซีครับผมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นโลเวอร์ แบล็กเบิร์นโลเวอร์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้แบล็กเบิร์นโลเวอร์เนี่ยเล่นในอ่าแชมเปี้ยนชิพนะครับผมเล่นอยู่แชมเปี้ยนชิพนะสำหรับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ ก็ ความพร้อมของผู้เล่นนะแบล็กเบิร์นเนี่ยไม่มีรายงานว่ามีใครบาดเจ็บนะส่วนของเชลซีเนี่ยก็มีถึงเจ็ดคนครับที่ มีอาการบาดเจ็บเล่นงานในตอนนี้นะเบนชิลเวลนะครับบาดเจ็บเวสลีย์โฟฟาน่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูโรมิโลลาเวียเทเวอร์ชาโลบานะครับผมชูอูเมกาอาร์มันโดโบยาเจ็ดคนนี้นะไม่พร้อมลงสนามส่วนคนอื่นพร้อมหมดนะครับในวันนี้นะของ เอ่อแบล็กเบิร์นเนี่ยเขาคงมาในชุดใหญ่แหละนะแต่ว่าคนที่ คนที่เป็น ตัว ตัวหลักๆของแบ็กเบิร์นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดแลนนะครับบิทเทนอย่างเงี้ยนะซิกูซันอย่างเงี้ยนะลงแน่นอนนะส่วน ของเชลซี เชลซีผมว่าต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาให้ได้อะ หลังจากเกมที่แล้วก็เละเทะเลยนะของเชลซี ก็ผมว่าอาจจะเป็นชุดใหญ่นะครับผมผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสเซนเตอร์แบ็กเนี่ยรีไวโควิลยืนคู่กับเตียโกซินวาอาจจะได้เห็นส่วนทางทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็มาร์คคูคูริยาฝั่งขวาเนี่ยดีซาซี่นะครับกองกลางตัวรับสองคนนะครับคอนเนอร์กาเลเกอร์กับมอยเซสไกเซโดนะมีรายชื่อว่าคาดการณ์น่าจะได้ลงวันนี้ส่วนกองกลางตัวรุกเนี่ยโคพาเมอร์นะครับฝั่งซ้ายไลฮิมสเตอร์ลิงฝั่งขวาเนี่ยนะเอ่อ ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นใครฝั่งขวาของ ของเชลซีในวันนี้นะก็ เออจะเป็นใครดีอ่ะ อืมของ ของเชลซีเนี่ยก็จะมีเอียนเมสันนะฝั่งขวา ส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็นิโคลัสแจ็คสันนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันละครั้งล่าสุดนะระหว่างเชลซีกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์เนี่ยเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปถึง ปี สองพันสิบสอง นะครับผมโอ้โหนานมากเลยนะ นานแล้วนะ ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะที่เจอกันครั้งล่าสุดเลยในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเชลซีสามารถเอาชนะแบ็กเบิร์นมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วน ก็มันตั้งแต่ปีนั้นเราเอาฟอร์มการเล่นในช่วงนั้นมาเทียบยากนะครับเชลซีห้าเกมหลังสุดก็ต้องบอกว่า มันกำลังจะดีขึ้นแต่เกมเกมล่าสุดไปสะดุดนะของเชลซีเนี่ยห้าเกมหลังสุดนี่ชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับฟอร์มไม่ได้แย่เลยนะครับแต่มันเป็นการแพ้เกมล่าสุดที่มันแพ้คาบ้าน ต่อเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะมันก็เลยทำให้แฟนบอลเชลซีเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดนะ ก็นอกนั้นเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะครับ เชลซีเปิดบ้านเอาชนะไบรตัน หนึ่งศูนย์ ในรอบที่แล้วนะ คาราบาวคัพ พรีเมียร์ลีกก็บุกไปเยือนชนะฟูแล่ม สองศูนย์ นะครับบุกไปเยือนเบอร์ลี่ชนะ สี่หนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลที่น่าจะชนะในเกมนั้นนะแต่เสมอสองประตูต่อสองส่วนแบ็กเบิร์นห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้สวอนซีซิตี้ไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ คาดการเลยแล้วกันนะเชลซีเป็นต่อพอสมควรนะครับผมต้องชนะให้ได้เกมนี้ผมว่ามีถล่มอาจจะมีถล่มนะเพราะว่า แบ็กเบิร์นเนี่ยเกมไหนที่เขาแพ้เนี่ยก็แพ้เยอะเหมือนกันนะ คือแพ้เยอะเหมือนกันอาจจะมีโอกาสไปเป็นไปได้ที่แบ็กเบิร์นจะมาโดนถล่มผมว่าเอาสัก สามศูนย์ เชลซี ชนะแบ็กเบิร์นสามประตูต่อศูนย์ อ่ะเรามาดูที่คู่เอกของเราในคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกับนิวคาสเซิลครับในเกมนี้ก็ทั้งสองทีม ต้องเรียกว่าสภาพความพร้อมของนักเตะเนี่ย เอ่ออยู่ในขั้นแย่นะครับเจ็บเยอะทั้งสองทีมเลยของแมนยูนี่เจ็บถึงหกคนนะครับแล้วก็โดนแบนหนึ่งคนก็คือซันโชนะสโมสรแบนไม่ให้ มีการมายุ่งเกี่ยวนะครับกับทีมชุดใหญ่ส่วนคนอื่นลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่ไทเรลมาเลเซียลุคชออามัดเดียโรอารอนฟันบิสก้าส่วนคาเซมิโร่เนี่ยผม ต้องรอเช็คอาการนะยังไม่มีข่าวว่าจะกลับมานะครับสำหรับคาเซมิโร่เกมที่แล้วก็ไม่มีรายชื่อนะ ส่วนของนิวคาสเซิล ของนิวคาสเซิลก็ตัวเจ็บเดิมๆนะครับแล้วก็รวมตัวที่โดนโทษแบนล่าสุดคือซานโดโตนาลีที่โดนแบนสิบเดือนนะครับข้อหาไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันนอกนั้นก็เอมิลคาร์ฟครับบาดเจ็บนะครับเอเลียสแอนเดอร์สันจาคอบเมอร์ฟี่สเวนบอตแมนนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักฮาวิบานนะครับเจ็บเยอะเหมือนกัน ถ้าเท่าเมนเท่าแมนยูเป๊ะเลยเจ็บหกคนนะครับรายชื่อเนี่ย ส่วนคนที่พร้อมนะผมว่าแมนยูก็คงชุดใหญ่ <laughs> ถ้าจะให้เดาว่าชุดใหญ่ผสมแล้วกันชุดผสมอาจจะพักบางคน ผมว่าเลดฟอร์ดอาจจะได้พักก็เลย <laughs> อีกแล้วนะความคิดผมว่าเลดฟอร์ดอาจจะได้พักอีกคนนึงอาจจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะก็คง คงมีโอกาสจะได้พักแล้วในเกมนี้นะครับบรูโน่ ส่วนตำแหน่งอื่นเลยถ้า ถ้าเทนฮากเคยสัมภาษณ์แล้วว่าบายินเดียต้องปรับตัวสักพักเนี่ยผมว่าเกมนี้โอนาน่าแน่นอนผู้รักษาประตูแล้วเจอทีมอย่างนิวคาสเซิลด้วยแล้วแมนยูเอานะครับ แมนยูเอานะก็ต้องเป็นโอนาน่า คู่เซนเตอร์แบ็กนะผมยังเชียร์ให้ใช้วารานกับแม็กควายถ้าวารานฟิตพอนะวารานคู่แม็กควายฝั่งขวามันเหลือแค่คนเดียวแล้วเดียโกดาโลฝั่งซ้ายเนี่ยก็เซอร์กิโอเลกิลอนไปนะ กองกลางตัวรับเลยนะอัมราบัตยืนแล้วก็ต้องรอเช็คคาเซมิโร่นะถ้าคาเซคาเซมิโร่พร้อมเนี่ย ก็คงต้องได้ลงแต่ถ้าไม่พร้อมก็ ก็คงจะได้เห็นอีริกเซนกับอัมราบัตเล่นด้วยกันนะมันยังฟื้นๆอยู่ตอนนี้ทั้งสองคนนะครับส่วนกลางรุกเนี่ยบรูโน่จะได้พักหรือเปล่านะเกมแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะพักบรูโน่นะอาจจะได้ลงเหมือนเดิมส่วนฝั่งขวาเนี่ยแอนโทนีน่าจะกลับมาฝั่งซ้ายเนี่ยดูต้องชั่งใจเลยถ้าเทนฮากจะเอาผมว่าเรดฟอร์ดได้ลงอีกแหละแต่ถ้าเทนฮากแบบมองแล้วว่าเรดฟอร์ดนี่หนักแล้วอาการหนักเนี่ย อาจจะต้องเป็นคิวของการนาโชนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้ามันเหลือแค่คนเดียวราชมุสฮอยลุนแต่ก็ไม่แน่อาจจะได้เห็นมาร์ซิยาลนะ แต่ถ้าคู่แข่งในเกมนี้มันไม่ใช่นิวคาสเซิลผมคิดว่าอาจจะเห็น rotation rotation นะแต่เกมนี้มันเป็นนิวคาสเซิลไง ชุดใหญ่ไปเลยฮอยลุนนะครับ ส่วนของนิวคาสเซิลผมว่าถ้วยนี้เอ็ดดี้ฮาวน่าจะ น่าจะเอาเหมือนกันนะชุดใหญ่แน่นอนนะครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ปเนี่ยวันนี้ได้เห็นแน่นอน ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยฟาเบนเชียร์ ก็คงต้องยืนคู่กับจามาลลัสเซลเหมือนเดิมเพราะว่าบอตแมนเนี่ยบาดเจ็บนะครับฝั่งขวาเนี่ยอาจจะก็ต้องเป็นคิเลนทิปเปียอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยแดนเบิร์นนะครับกองกลางสามคนนะก็จะมีบูโน่กิมาไรนะครับโจลินตันนะครับแล้วก็มีชอนลองสตาฟนะส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็ถ้าเป็นชุดใหญ่ของ นิวคาสเซิลเลยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนกองหน้าตัวเป้าตอนนี้เหลือแค่คาร์ลัมวิลสันนะครับส่วนทางขวานี่ก็มิเกลอัลเมรอนนะครับผม ก็น่าดูนะน่าดูแล้วก็ผมว่าใส่เต็มที่ทั้งสองทีมไปเลยนะแต่ชั่วโมงนี้เนี่ย เออ แมนยูได้เปรียบแค่เล่นในบ้านเลยตอนนี้ผมว่านิวคาสเซิลก็ น่าจะ น่าจะมาหวังชนะอยู่แล้วเกมนี้คงไม่มาหวังเสมอกลับไปเล่น ที่เซนต์เจมส์ปาร์คหรอไหมอ๋อมันเป็น อี เอ แอล ครับผมลืมไปมันน็อกเอาท์ไปเลยนะถ้าเสมอก็ต่อเวลานะครับผม ก็ฟอร์มการเล่นนะห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเนี่ย เอ่อ แมนยูทำได้ดีกว่านะห้าเกมหลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลชนะแมนยูได้แค่เกมเดียวคือเกมล่าสุดนะครับผมนะ เอ่อเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละที่แมนยูบุกไปแพ้นิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์นะครับนอกนั้นเนี่ยแมนยูชนะสองเสมอสองนะครับก็ฟอร์มดีกว่า นะห้าเกมหลังสุดที่เจอกันแต่ว่า เอ่อ ห้าเกมหลังสุดของแมนยูก็ชนะสามแพ้สองนะครับแล้วเกมล่าสุดนี่เป็นการแพ้แมนซิตี้คาบ้าน สามศูนย์ แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับสู้ไม่ได้สักกระบวนท่า นะครับส่วนนิวคาสเซิลนะ นิวคาสเซิลเนี่ย ห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดคือบุกไปเสมอวูฟแฮมตันสองประตูต่อสองนะครับในพรีเมียร์ลีก ก็ ดูตามฟอร์มแล้วนะ ผมคิดว่า ก็ต้องเอียงไปทางแมนยูสักหน่อยนะถ้าชนะก็คงเฉือน เอาสักเท่าไหร่ดีสองหนึ่งแล้วกันนะ เท่าไหร่สองหนึ่งนะสองหนึ่งอย่างเงี้ยสองหนึ่งเนี่ยแมนยูนะครับชนะนิวคาสเซิลสองหนึ่งนะก็ต้องรอติดตามชมน่าดูเกมนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับคุยก่อนเกมของเราในวันนี้นะคาราบาวคัพนะครับผมอย่าลืมติดตามชมกันนะแล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคู่แต่ละคู่นะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูแล้วแล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว